สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ชื่อจริงชื่อเมวิษาโชติชัยการ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทสยามนิสสันกรุงเทพสาขานวมินทร์ค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงความภาคภูมิใจในแบรนด์ของนิสสัน ส่วนตัวเมย์นะคะ เมย์เป็นที่ปรึกษาการขาย ถ้านับปัจจุบันนี้ก็เข้าปีที่ 16 แล้วค่ะ ก็รักในแบรนด์นิสสัน แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจไปอยู่ค่ายอื่นหรือแบรนด์อื่น ความประทับใจแรกนะคะ 1. ตัวเมย์เองเป็นคนได้ใช้แบรนด์นิสสันด้วยค่ะ เป็นรถอีโคคาร์ค่ะ เป็นนิสสันอเมร่าค่ะ ปีสปอร์ตรุ่นสปอร์ตเทคปี 2015 ยอมรับว่าทั้งครอบครัวเมย์เลยค่ะ ประทับใจ 1. เป็นรถที่กว้างและประหยัดน้ำมันตอบโจทย์กับครอบครัวเมย์มาก และในส่วนความประทับใจเรื่องที่2นิสสันเป็นแบรนด์ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับเมย์ค่ะ ทำให้เมย์แบบ มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ความประทับใจในส่วนของ โรงงาน ผลิต ก็คือโรงงานจะมีการผลิตรถรุ่นใหม่ๆ มาให้เมย์กับเพื่อนๆที่ปรึกษาการขายได้ขายให้กับลูกค้า อยู่สม่ำเสมอ มีการเปลี่ยนรุ่น อยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็จะเป็นนิสสันคิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ลูกค้าณปัจจุบันนี้ที่น้ำมันแพง ก็ให้กระแสตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ความประทับใจในด้านของ การบริการด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของโรงงานหรือบริษัท ก็คือจะ support ลูกค้าทุกเรื่อง ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหายังไงทางบริษัทมอเตอร์ ก็จะไม่ทอดทิ้งลูกค้า ก็เป็นความประทับใจที่เมย์อยากจะมาแชร์แล้วก็มาเล่าสั้นๆให้ฟังนะคะ ก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสเมย์ ได้เป็นที่ปรึกษาการขาย แล้วก็ มีสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายที่ทางโรงงานมีให้ ก็ ต้องขอบคุณจากใจอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ทางนิสสันมอเตอร์มีให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ